คะ
ยังไม่กิน
วันนี้ป้า
เลย
วันนี้ป้าทำอะไรให้กินคะ ป้าทำอะไรให้กินคะ
สปาเกตตี้ค่ะ
โอ้ยกระจิบปาเกตตี้แท้ ไอ้ตัวแก้วแก้วเกี้ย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 ว เจ้าน่ะป้าชุดนอนจากขึ้นมาแทนน่ะ เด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  ฮึ
ว้ายก็จะขึ้นโต๊ะสูงแท้ ก็จะขึ้นโต๊ะสูงแท้ วายวาย ผู้บ่าวกินเป็นได้เด็กเบิ้ง
แก้วแก้ว
ป้าสิป้อนอยู่ค่ะป้าสิป้อนอยู่ พี่ตามคุณกับพ่อรู้อะไรนะ หนู มาถือเอาค่ะเดี๋ยวเรียกป้าป้อนข้าวกันด้วยนะ อันนี้เอาลูกอ่ะหนูเดี๋ยวลูกสาวเพื่อนนี่จ้ะ
พ่อ มีอะไรให้หนูดูด้วย
อะไรน่ะ
พ่อมีอะไรให้หนูดูด้วย
หนูมีอะไรให้พ่อดูด้วยกับมันเนี่ย
เอาคืออะไร
หนูมีอะไรให้พ่อดูด้วยไม่ใช่หนูพ่ออะไรไม่ให้หนูดูด้วย พ่อปีนท้องมาลูก
อะไรพ่อ
ไหนล่ะลาบูบูพ่ออยู่ไหนล่ะ
อะไร
ลาบูบูพ่ออยู่ไหนลูก ค่ะ
พ่อ
ไปเลยหนึ่งสองสาม
พ่อ
ครับผม อะไรลูก
มีอะไรมาให้ดู
ไหนพ่อขอดูหน่อยเร็ว เฮ้ย ไม่ใหม่แล้วเนี่ย ใครซื้อให้หนูอ่ะ
ก็มีที่
ไม่มันเล็กจังอ่ะ
ก็มีที่
อืมอันนี้ไม่ ไมคิตตี้เหรอไมคิตตี้เหรอจัง
คืออะไรนะ
อันนี้ไมคิตตี้เหรอ
คืออะไร
ก็ไมที่หนูถือมันเป็นไมคิตตี้ไม่ใช่เหรอ
เออ พ่อดูนี่นะ
อืม ไหนดูซิ ให้ให้ตีถือให้อ่ะให้ตีถือให้ ทำอะไรหุ้ย เหมียวเหมียวเหรอ หนูมากินข้าวพ่อไหมเนี่ยหรือพ่อกินข้าวมันไก่หนิไหมเนี่ย กินบ่ข้าวมันไก่กินบ่
โอ้ย ก็
ไม่เห็นหยอดบอกตรงเดียว่
แต แต่
นายตาไปเรียนสนุกไหมลูก อาริตา อาริตา ได้ยินพ่อไหมเนี่ย
มีใครป้า
หนูไปเรียนสนุกไหม
อะไรให้หนูดู
เอา มีอะไรให้หนูดูไม่มีเดี๋ยวมีแต่น้ำเปล่าอยู่แล้ว
อ้าวลูกบูล่ะ
ลาบูพ่อให้หนูหนูเอาไว้ไหน
คนได้ ตั้งอยู่ข้างบนไงหนูนอนอยู่มึงโอ้ย ตั้งอยู่ข้างบน ตั้งอยู่ข้างบน บอกว่ามันหายแล้ว ตอนที่ที่สับอะไร สับ
โอ้ยน่ากลัวจังอะไรนะติดหน้านะ
พ่อรู้ ว่าหนูไว้
หนูทำทำเสียงนี้ไปไหมเสียงอินเดียไหมจัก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 ทำได้ไหมทำสิ
ก็ได้ ป้าไปไหน ป้าไปไหน ป้าไปไหน
ลูกใครก็ว่าปีนหน้าปีนหลัง สาวบริตาวันนี้แสดงอยู่ที่จังหวัดสารคามนะครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
พอดีมามากินข้าวนะครับ
พี่จังเบิดมาสารคามเนี่ยพี่จังมา พี่จังมา
มันเป็นหิวข้าว
ไกลๆมาเดือน
หิวข้าว
เมืองใหญ่
ไปเจอกันครับ